ปลาสำหรับถวายพระท่านผู้ชมเจ้าภาพ ถวายจัดปลานึ่งปลาไม่ใช่นึ่งปลาราดพริก ตัวใหญ่ๆ พี่น้องก็มาร่วมนะครับทำบุญส่ง ป้าคุณป้า เอ้าก็วันกินวันนี้ไม่ใช่เหรอคนไม่มีคนได้ไง
นะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับที่ เดินทางมาถึงนะครับ
อ๋อพระมาแล้ว
ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญหากท่านใดจะหารก็เชิญด้านหลังโดยที่ทาง
มันทำบัญชีคุณมง
พี่นะครับอาจารย์นะครับก็จะได้นำทำพิธีทางศาสนานะครับเพราะฉะนั้น นะครับสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้เข้าสู่พิธีทางศาสนานะครับรอนิดนึงนะครับ
พวกนี้จะเป็นพระสงฆ์นะครับ อันนั้นพี่ชายนะครับ ลูกของลูกชายคุณป้านะครับพี่ทวนนะครับ น้ำ คุณพ่อคุณแม่เครือญาติก็จะนั่ง รอนะครับ ประกอบพิธีในช่วงถวายทานนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ญาติพี่น้องแขกเรือก็มาร่วม นะ
มือพัดลมมาจงยาจน
เนี่ยว่าจะรูปก่อน นะกำลัง ดูทางโยมทางนี้ เนี่ยเนนดูสิเนนเจ แล้วก็เนนอะไรไม่รู้จักชื่อเรา อ๋อเหรออ๋อดีจังเลย เนี่ยบวช ให้ บวชน้ำไฟให้กับคุณย่า ทวด นะครับ ดีจังเลยโมทนาสาธุ ตอนนี้พระสงฆ์ก็เดินทาง มาถึง บริเวณงานแล้ว นะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้ประกอบพิธี ถวายทาน ตอนนี้กำลังนำอาหารมา ตอนนั้นพี่จันกำลังเสิร์ฟอาหารผัด เพียง
เพราะมันเกลือนอยู่ครับ ไปทางเนี้ย
มาได้ตอนนี้
ทางเนี้ยทางเนี้ย
เอานี่มา
ยังไม่ได้ ยายยังไม่ได้
คนละโตคนละโตนะ
ยังเลย เขากลับไป เขากลับไปแล้ว
ต้มจืดหมดแล้วล่ะเอ้ยตักเยอะมากเลยเนี่ย เยอะเกินเลยเนี่ย
เล่นหน่อยจะกินของหวานบัด
นี่ของหวานใช่ไหม
โอ้ของหวานแซ่บๆนะครับนี่ ยังไง เอาในต้ม
อ๋อ ญาติพี่น้องก็มาร่วม ทำบุญถวายนะครับส่งโรงส่งคุณย่าคุณป้านะครับ โอ้ยน้ำยาขนมจีนแดง
นั่งเล่นใช่ไหม เหยียบน้ำ
นี่ขาไก่ ขาไก่ เมา ไว้ตรงนี้แก้ว ไม่ได้ชัดเลย
นูตรพัง
นิมนต์คนนิ่นนี่คนนิ่นคนนิ่น
คนนี้
มนต์คนนิ่นรับ
พระสงฆ์สามเณรกำลังฉันภัตตาหารท่านผู้ชม
ไปอยู่เองฮะ